ใครไม่ใส่สีม่วงโดนหักตังค่าตัวหมดเลยนะ
อ้าว
ไปเลยนุ่น
ไป ไปเร็ว
เร็ว
กูไม่
จริงๆ
ไป
จริงๆ
กูปาก
เร็ว
จริง
สีม่วงแล้ว
ไม่เกี่ยวเขาต้องชุด
ไปเร็ว กูไม่มีซื้อสีม่วงเลย
ไปเลยมึงด้วย
ไปเร็วไป
ให้มันดีๆดิลิเกมาตรฐาน
โอ้โหกูบอกแล้วแม่น่ะ
เนี่ยลิเกเราเป็นอย่างเงี้ยเราคือทีมงานโรงใหญ่
อย่างเจ้าก็ถือว่าดี
อ่ะก็ผมยอมได้ครับเพราะมันเป็นสีม่วง
กูไม่ยอมหรอก
แม่ง แล้วทั้งโรงกูใส่ของใครไม่ได้เลย
ไม่ เจ๋ววะเฮ้ยเดี๋ยว
นุ่น
ไอ้
นุ่น นุ่นมานี่สิ
นะครับ
มานี่
ใครอ่ะ
มานี่มานี่มานี่
นะครับ
อีนั่นโครงเลยอีนี่แน่นเปี้ย
มานี่ก่อน
เยครับ
ไปเอาชุดใครมาใส่อะ
อ้าว อ้าว อ้าว
เป็นเรื่องแล้วมึง
ชุด
ของใครล่ะ
ฮะ
ของใคร
มัน เองกลิ่นหอมหอมก็เลยใส่
ชุดใคร
กอด
จุด ที่ใครวะ
อัน
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้นี่ผมนั่งข้างๆผมเห็นบ่อย
กูรู้
รู้
เฮ้ย ถามว่าชุดใคร
ชุดของ
กูรู้
ชุดเจมส์
โถ
อ้าวโอ้ย
ใส่ไว้เขาให้ใส่สีม่วง
จ้า
ใส่ไว้เลยไม่ต้องเขินหรอกเอาออกมาแล้วอะ
ไม่มีใครสีม่วงเลยอ่ะ
เยอะแยะเยอะแยะอย่าเยอะแยะ
ขาย
ไม่กูไม่รู้ มันเป็น เรื่องของมึงสองคนกูไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกู
ไม่มีใครช่วยมึงได้มึงเคลียร์กันเอง
เฮ้ยไม่เจอ
โอ้ย
เอ้ยจริงอายาไม่เจอ ไม่เอาเหรอ เอา อันนมไม่เจอ ไม่ เมียบอ เอาไปชิมไม่เจอ ไม่เอาเหรอ เอาอะไรนะเอาอะไรดีนะเอา อะตอม ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาอะไรด้วย
ไม่เอาอะไรสักอย่าง
มันไม่เอาอะไรแล้ว
หน้าตาเหมือนไม่เอามึงด้วย
เลือกผิดชีวิตเปลี่ยน
กลัวก็กลัวไหม ไม่กลัวเหรอ
แม่งจริงจังด้วย
เนี่ยไว้นะ เนี่ยวะ
ทำไงจะหาย
นั่งลง
เนี่ยจ้ะ
โอ้ยเงียบสงัดเลยไม่น่าเล่นเลย ซึมทั้งโรงเลยทีนี้
อ๋อไอ้โดนอะไรจ๊ะมาดูให้มาดูให้